นเดี๋ยววันนี้นะคะจ๊ะจ๋านะคะจะมาทำตำเส้นเล็กกินกัน และนี่ก็คืออุปกรณ์ <laughs> อย่างแรกนะคะก็จะมีเครื่องเส้นเล็กแล้วก็น้ำของเส้นเล็กนะคะปลาร้าด้วย แล้วก็มาใส่กันเลย หอมมาก นี่ โอ้แล้วเราก็จะมาเช็ค หอมมากอยากกินแล้ว เสร็จแล้ว นี่เลย เสร็จภายใน 10 วินาที นี่ดู มันก็ต้องมีแคบหมูใส่ลงไปเลย พอก่อน มา แล้วเราก็จะมาเริ่มกินกันเลย นี่ ยีหน่อย น้ำแบบข้นๆเลยอ่ะ นี่ แคบหมูหน่อย นี่ น้ำแบบได้มาก ปลาหมึกหน่อย แคบหมู กินนะแคบหมูแล้วคอแห้ง ปลาร้า นัวมาก ทุกคน อร่อยมาก เผ็ดมาก ไปก่อนนะ บ๊ายบาย อร่อยสุดๆ